ยายพากันย้อมบ่นี่เลย เมื่อย้อมบาด
ครับแกะออกแล้วครับหลังจากใส่น้ำยา
โอ้หยิกอยู่เว้ย
รอบที่สอง คือตัวล็อก ได้เวลาก็แกะออกแล้วครับ โอ้ยหยิกดีเลย นี่นี่คือน้ำยาสมุนไพรนะครับ ไม่ใช่ดวดสมัยเก่านะครับเป็นน้ำยา ตัวใหม่เป็นสมุนไพร กลิ่นไม่แรงครับกลิ่น
ดวดก็เฮ็ดบางคนมาถามหาดัดดวดบ่อยู่นี่บ่ดัดหนูบ่ดัดดวดเด้อสิบอกคนเลย เพราะว่า มันแพ้เจ้าของ
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปแล้วของมันเหม็นมัน นั่นเขาก็ไม่ใช้กันแล้ว
ดวดมันนั่นมันเขาจะว่ามันหยิกไวแต่ว่ามันกินแห้ง
หยิก หยิกไวอยู่แต่มันกลิ่นแรง แพ้คนทำกับ
โอ้ยมันก็แพ้เนาะ
คนในมาลูกค้ามา
มัน มันก็เป็นแต่
อืมยิ่ง
แพ้อยู่ดีอืม
มันเหม็นนะยาย
อืม
อืมมันเหม็น
มายายมาล้าง
ยิ่ง ยายลุกขึ้นล้างเลยครับลุกไปล้างเลย โอ้หยิกดีเนาะ วานมาแต่เมืองนิโกตัวนี้ <laughs> ก็นะ
ไป ไปหน่อยครับว่าผมก็ได้
เอามันหน่อยกันยังไง
<laughs> อืม นี่แปดสิบกว่าแล้วคุณยาย ไปเจอพวกเหม็นๆนี่ก็อันตราย
โอ้ยยายเห็นเป็น ถือเป็นแพ้เป็นคนแพ้อันอัน
ภูมิแพ้
เออเป็นอันแพ้อันกินแพ้นั่นตัวยายน่ะ
นั่นตัว
อืม
แต่ยากันยอกกันยุงก็ฉีดบ่ได้
วิน เห็นปะ ได้กินล่ะ
อืม มันเป็นเมื่อยไปล้นนะ
อืม
อัน ผู้ลางคนก็ฉีดยาอันฆ่ามดฆ่าหยังนะยาอันไม่ก้อนไม่แก่นนะ โอ้ย
สะล้างออกครับ คราบน้ำยา
สระ สระแชมพูได้เลยบ่ต้องย้านว่ามันสิบ่หยิกมันหยิกแล้ว
อืม สะสะสะด้วยแชมพูเลยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่หยิก
สระให้สะอาดเลย
มันหยิกได้ที่แล้ว
บางคนว่าเอ้าบางร้านมันคือบ่สระอั่นแต่สระเพิ่นย้านมันบ่หยิกแหมว่าซั้นว่าบ่
โอ้ยหัวซึมลงหนังหัวเบิดแล้ว
หนูนี่ หนูสระเลยเดะหนู มันได้หยิกแล้วมันบ่นี่ดอกซั้นดอกเขาเจ้าลางคนว่าจักแล้วเพิ่นล้างน้ำเปล่าให้โลด
สามารถใช้แชมพูได้เลยนะครับ หลังดัดแล้ว ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่หยิก
อ๋อฝนลงเม็ดอีกแล้วว่าแล้วช่วงบ่ายสิตก
แหน่ เป็นได้หมอลำแต่งั้นอันเอา
จังว่าบ่ฮู้นำเพิ่นว่าเพิ่นจะหมอลำได้บุ
นั่นเพิ่นน่ะ
เพิ่น <coughs> บ้านนี่บ่ยาย
เออ
บ่ฮู้
อันเพิ่นเอ่อดนตรีสดตัว
ย้านแม่นเพิ่นเป็นจ้างแบบจั่งใดของเพิ่นบ่เคยจ้างหั้นล่ะ
บ่บ่ได้ไปเบิ่งนำเพิ่นจักเทื่อดอกยายบ่บ่ย่างเข้าวัดเมื่อย
โอ้ย ยายก็คือกันนั่นล่ะ
ไป ไปนั่งเบิ่งคราวเดียวก็โอ้ยเบื่อคนแฮ่งกัน เห็นคนกินเหล้าเมาบานี่ซอกแซกซอกแซกเนี่ยก็โอ้ย
ยายแฮ่ง
เมือบ้านดีกว่า
อุกใจ บ่
เว้าบ่
บ่แต่สิมักบ่ขับบ่ลำอิหยัง
ก็มักอยู่แต่ว่ามันก็
เออ มันเป็นหยังบัดนี้มันสิ
เฮามันมัน มันอยากเมื่อยๆโลด
เห็นเขาอั่นเอะอะเอะอะนี่
อืม
ยายเป็นเมื่อย
นั่นตัวโรคหัวใจแล้ว
อืม
ดีแล้วล่ะนนั่งอยู่บ้านนี่ ไปมันสิยากคนอื่นเขา หาเทื่อเมื่อยมานี่ยากคนอื่นเขามาส่งเรา
ห่วย ตั้งแต่เพิ่นเป็นการเป็นงานอยู่ใกล้ๆคันบ่แน่ใจเจ้าของก็บ่อยากไปที่คุมื้อนี้
อืม
ย้านไปผัดสิเป็นลมเป็นแล้งเป็น
แม่น เป็นสวยเป็นหยังเป็นอยู่บ้านเจ้าของซะ
สะวอย เออ
แปดสิบห้าปีแล้วก็โอ้ย บ่ต้องไปไสละ
ยายก็แฮ่งเป็นคนบ่ขยัน
อืม
ผ่าตัดสามเทื่อแล้ว
โอ้
อืม
บ่มีบีเดะเนี่ย
บ่
โอ้ย
อ๋อ ผ่าออก
ตัดบีออก
กินลาบมันก็บ่ขมนั่นแบบนี้
<laughs>
<laughs>
บ่มีบีว่าซั่น
บ่มีบี
บ่มีบีก็กินลาบบ่ขมแล้ว
สระแล้วนวดได้เลยนี่ นี่นวดนะนี่นี่ใส่ยานวดพร้อม
อ่าใส่น้ำยานวดแล้วนะครับนี่
หยิกเหมือนเดิมไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่หยิก
หยิก หยิกเหมือนเดิมครับ หยิกสลวยสวยด้วย
ใส่ยานวดเลยสระแล้วใส่ยานวดด้วย
กลิ่นก็ไม่แรงนะครับน้ำยาสมุนไพรเนี่ย หามาใช้เลยมีขายทั่วไปแหละ น้ำยาดัดสมุนไพร บางคนกลัวไม่ดัดไปใช้
เพิ่นย้านมันบ่หยิกเพิ่นย้านมันบ่หยิก
พวกสมัยเก่าสมัยโบราณมันเหม็น
บางคนเพิ่นมาเพิ่นก็ย้านเพิ่นผมเพิ่นบ่หยิกจั่งซี้นะ
เดินเข้าร้านก็เหม็นแล้วไอ้คนก็เดินเข้าร้านก็เหม็นแล้ว
บางคนเพิ่นหยิกยากเพิ่นก็อยากใช้อันที่มันหยิกน่ะเนาะเพิ่นว่ามันหยิกง่าย แล้วแต่ความเชื่อของไผมัน
อืม เสร็จรอบไปดูตรง ที่นั่งครับที่ รับรองว่าดัดเนี่ยเอ้ดัดแล้วก็หยิกแน่นอน สมุนไพร ไม่ต้องห่วง ดัดซื่อๆมาย่าบ่ยอมบ่
ย้อมอยู่
ยอมพร้อม
จ้ะ
ยอมพร้อมครับ
ย้อมสีอะไร
สีดำนี่ละสีผู้เฒ่านี่ละ
ย้อมด้วยสีดำอีก ดัดแล้วก็ย้อมต่อด้วยสีดำครับ ยายนี่ก็ย้อมเหมือนกันบ่
ยายนั่นย้อมบ่ยายเฒ่า
คุณยายย้อมบ่
อัน
ยายย้อมอยู่บ่
ยายบ่
วูนยายเพิ่น
ยายนั่นย้อมบ่
บ่ บ่ให้น้อง
เจ้าบ่ทันย้อมบ่เขาสิย้อมบ่
เออถ้าสิยอมก็ยอม
อืม
อืมคุณยายย้อมย้อมยายคุณยายเดียว
ว่าสิว่ามีดังยาอยู่อยู่นั่น
อ๋อ
เขาซื้อบ่ได้
ใครจะมีลูกมีหลานใส่ ที่ไหนตัวนี้ที่คันจิ ไอ้เขามายอมให้เขาก็จิลำบาก
ใส่ผ้ากับอะไรอีก
อืม ได้เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดมันแล้วโลด
เจ้าสิยอมก็ยอมโลด
เออยอมอยู่ดอกคอยนะ
ครับ หยิกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ อืม
<laughs> ป่านนี้โกพุ่นละ
น้ำยาสมุนไพร มั่นใจใช้ได้ครับ ต่อไปก็ย้อมด้วยสีดำ คุณยายย้อมด้วยสีดำเพิ่ม หลังจาก ดัด ด้วย ดัดผมด้วยแกนธรรมดา ช่างกำลังผสมสี
ค่อยจะคนละจะที่หามือเขาจังค่อยสิยอม ก็แต่สารที่มีมันพ่วงมันนั่นหัวคอยลอก อันยอมพอ
เจ้าน่ะ
ใส่ครีมบำรุงลงไปให้คุณยายด้วย บำรุงผมไปด้วย บางคนแค่เพียงแค่ย้อมให้เฉยๆตามกล่อง ตาม ที่เขาให้มาในกล่อง ทางร้านจะผสมตัวยาให้หลายหลายตัว เพื่อให้เส้นผมแข็งแรงเงางาม แวววาว ไม่ขาดหลุดร่วงง่ายหลุดร่วงง่าย การทำผมสั้นผมยาวก็จับผมเหมือนเดิมครับ แบ่งส่วนผมเหมือนเดิม เป็นมาตรฐาน ในการทำผม
เจ้าบ้านดาวเรืองที่ยังหลายกว่าผู้เฒ่าบ้านโนนตาลเนาะ อยู่อยู่โนนตาลหมดแล้ว
ที่ยังหลายอิหยังผู้เฒ่าน่ะ
นี่อยู่อยู่บ้านนี่ยังยังน้อยๆนี่เดะ ยังเห็นนั่นที่ว่าเฒ่ากว่าหมู่ที่สุดค่ะ
หลังจากดัดผมด้วยแกนธรรมดา
แต่อันเห็นนั่นแต่เมียอั่นพ่อใหญ่ประกาศผู้น้อยที่ทางหน้าโรงพยาบาล
ใส่ น้ำยา ตัวล็อกตัวสองแล้วได้หนึ่งชั่วโมงก็
ร้านนี้ก็ เด็กเกี่ยงซุมนี้ก็
ถอด แกนออก
บ่ทันได้เฒ่าปานใดเดะล่ะ
ถอดแกนออกแล้วก็
เฒ่าแต่ว่า
คือ
หมดล่ะ
เสร็จแล้วก็
อัน
ขึ้นล้าง
ผู้เฒ่ามันบ่ยังหลายอยู่แต่ละบ้านน่ะ
ขึ้นเตียงสระล้าง สระล้าง
คุ้มนี่ยังสามคน
อืม
ย้อมต่อด้วยสีสีดำครับ ย้อมต่อด้วยโทนสีดำ
ออกมาแล้วก็โลนขวนมันหน้าไหลเนาะยายเต้นเต้นเต้น
ตามที่จริงผู้เฒ่ามันยังไข้กว่าเด็กน้อย
แม่น
คลิปนี้ต่อจาก
มันก็ตายโพด
ไลฟ์สดเมื่อเช้านี้นะครับ
เพิ่นก็หันบ่อยากตายดอกมันหันโพดไปเนาะ
จ้า
ตั้งแต่นี้มานี่ว่ามันสี่
ต่อจากไลฟ์สด
คนหาคนระบบบ้านน้อยๆนะตั้งแต่บักถึงมานี่
ย้อมสีผมด้วยสีน้ำตาล เข้มประกายหม่น แล้วมา ทำการดัดผมแกนธรรมดาของคุณยายทั้งสองท่าน
นี่แม่นแม่นอยู่ดอกมีแต่ตาย ผิดธรรมชาติเนาะยายเนาะอืม
เสร็จแล้ว ท่านท่านแรกล้างเรียบร้อยแล้ว ถอดออกมาผมหยิกงอได้ที่ งามเลยด้วยสมุนไพร ตอนนี้ก็ย้อมเพิ่มด้วยสีดำ ก็รอแห้งไม่ถึง ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกครับประมาณ คำดูเอา เพราะว่าผมไม่ยาว ย้อมตามด้วยสีดำครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ